โอ้โห 1,900 นะฮะ โอเค
คำเตือน
คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่อายุน้อยกว่า 18 ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ Maxbetx2 นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเว็บ Asia999 นะฮะ วันนี้ จะมาเล่นเกมค่าย DR นะฮะ เป็นค่ายไม่ดังนะผมว่าค่ายไม่ดังแต่ แจกหนักแน่นอนหรือเปล่านะไปที่เกม สมบัติล้ำค่านะครับผมค่าย Dragon Soft ไปเลยเบ็ดได้ถึง 1,000 นะฮะแต่ไม่เอานะครับผมเราไปดูตารางการจ่ายกันแล้ว ปลาฉลาม750นะฮะตัวเอาเท่ากันเลย ปลาฉลามกับเต่านะปลาฉลามกับเต่าเท่ากันเลยนะครับ ตัวอื่นก็ เล็กน้อยนะฮะ ไปเริ่มเลยดีกว่าไปที่ตาละ50 บาท โอเคฮะเรามาดู ผมจะมาดูอะไร scatter สองตัวว่ะ นะ โอ้ รู้สึกเฮ้ย ใช่เหรอ มาเลยเหรอพูดได้ดิเพื่อนโอ้โหแบบนี้ ขวาร้ายซ้ายดีครับผมบริษัทบวก10ไป ขวาล่างครับผมบวก15ไปโอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย โอ้ หมุน30กว่ารอบอะได้คูณ2โอ้โห เวน ยังดีนะมันยังมาเร็วนะ มันยังมาเร็วนะครับทุกคน ดีเต่างอย เออมาดีครับผม เฮ้ยรอบนี้ต้องมี 2,000 ว่ะกูว่านะ หรือเปล่าวะ ถึงไหมเนาะ มา800แล้ว100 1,000แล้ว มาดีก็มาดี 1,000ไม่น่าถึงว่ะ 2,000 20 50เฮ้ยได้อยู่นะ1,500ว่ะ เฮ้ยทำไมโอ้ย จอแม่งเป็นบังจริงวะ แป๊บนะแป๊บนะ สักครู่ มันมองไม่เห็นตังค์ อย่างนี้ได้เนาะให้เห็นตังค์มั่ง นะฮะ โหแบนเลยทีนี้ ได้อยู่ โอเค มาฮะไปกันต่อเฮ้ยมันจะมาอีกแล้วเนี่ย มาเร็วจัดมาเร็วไปนะ เอาทุนมา 5,000 นะตอนนี้ได้มา วันนี้ผมพกทุนมาประมาณ 5,000 บาทนะ จะมาหาเงินสัก 2,000 แล้วกัน นะ เอาไปดิเอาไปดิ เฮ้ยเงียบดิเพื่อน เฮ้ย ใครข้อความมาเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยอ๋อมันต้องกดเทอร์โบ มาดิ scatter อีกรอบไป scatter อีกรอบไป บางคนอาจจะงงแล้วว่าทำไมผมเล่นเกมนอกกระแสนะไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้ววะ พยายามจะเล่นให้ครบทุกๆเกมนะฮะ เฮ้ย ไป โอ้โห อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ โอ้โห ว้าวรัวเลย นะ อย่างเค็มนะฮะน้ำทะเลที่นี่นะ เอาดิ โอ้โห สักทีวะ scatter สักทีวะ scatter 100 อ๋อหลุมไม่มีอะไรพิเศษให้กูเลยใช่ไหมเนี่ย นะ ขอฉากแบบอลังอลังอ่ะ โอ้โหสัตว์กูก็วางไมค์ไว้สักไกลเลย โอ้จะได้ยินไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ไปดิ scatter อีกรอบนึง เพื่อนยาก อย่ามาสองตัวดิ วายไม่ค่อยมาเลยวะ เออหน่อยเพื่อน เฮ้ย จะได้แล้วเมื่อกี้ เออมาแล้วว่ะ เอาดิ กูได้เยอะนะตาเนี้ย โอ้โหคูณ5บวก10โอ้โห18โอเคได้18ได้เฮ้ยมึงอย่าหมุนเร็วดิ เฮ้ยเฮ้ยค่อยหมุนไอ้เพื่อน เอ้ย ฮัลโหล เพื่อนยากมึงจะไม่ให้กูจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โหได้10ตามาเมื่อกี้ว้าวทุกตา โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวว่ะไม่ไหวแบบนี้ มึงทำร้ายกูเกินไปละ เออ เออ โอ้โห 1,900นะฮะ โอเค ผมว่า เกมนี้กับกูคงไม่สมพงกันอะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้คงจะจบลงไปเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะผมมีกลุ่มด้วยนะครับผม ดูตรงใต้คอมเขาเรียกว่านะตรง description อ่ะลองไปดูนะฮะตรงข้างล่างคลิปอ่ะ ลองไปดูกดเข้ากลุ่มกันมาได้นะครับผมโอเคฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นเกมไหนๆหรือว่าเกมอะไรค่ายไหนก็คอมเมนต์เข้ามาบอกแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวต้อง ไปหาอะไรกินละโอเคฮะ ตัวนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่สนใจอยากเล่นเกมเว็บเดียวกับผมนะครับ แอดมาที่ @A357EX นะฮะ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือคลิกลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน เว็บนี้เขารวมค่ายเกมดังไว้มากมายนะฮะ รวมทั้งหมดแล้วมากกว่า 300 เกมนะครับ โอเคฮะทุกคนย้ำอีกครั้งนะครับหากใครสนใจคลิกลิงก์มาได้เลยนะครับ